ไฮไลท์วันนี้นะฮะมาพบกับรถ Toyota Ch-r หนึ่งจุดแปด Entry ตัวรถปี สองพันสิบแปด คันนี้ประหยัดกว่ารถป้ายแดงไปถึง สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท คันนี้นะฮะเป็นรถปี สิบแปด รถบ้านมือเดียวประวัติศูนย์ไมล์แสนสามเท่านั้นราคาที่เพชรยนต์ ห้าแสนเก้าพัน ผ่อน แปดพันหกร้อย บาทตลอดสัญญา ตัวรถสีขาวมุกเดิมบอดี้หน้าหลังแน่นอนนะคะรับประกันเรื่องโครงสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะพี่นะ คันนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ฟรีดาวน์นะคะรายได้ หมื่นเจ็ดพัน ถึง สองหมื่น ซื้อคนเดียวจบไปเลยพี่ไม่ต้องคู่ร่วมไม่ต้องค้ำให้ยุ่งยาก สภาพด้านในบอกเลยว่าให้มาครบแล้วสำหรับคันนี้นะคะใครท่านใดมองหา Toyota Ch-r ไปใช้งานสักหนึ่งคันตอบโจทย์แน่นอน คันนี้สีขาวมุกค่ะพี่ เรามีเข้ามาทั้งหมด สี่ คันนะคะใครสนใจคันนี้นะคะติดตามชมคลิปนี้เลย เอมมี่พาดูรอบคันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าน้องเอมมี่ด้วยนะคะ วันนี้นะคะอยู่กันกับเอมมี่อีกแล้วนะคะ เช่นเคยที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้พบเจอกับน้องเอมมี่ก็ต้องเจอรถยนต์สวยๆนะคะ วันนี้เอมมี่อัปเดตรถเข้าใหม่ที่เพชรยนต์หนึ่งคัน คันนี้เลยค่ะนะคะเป็น Toyota Ch-r หนึ่งจุดแปด Entry ตัวนี้นะคะเปิดห้างป้ายแดงมาราคา เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทจ้ะพี่จ๋าวันนี้เพชรยนต์เราขายเพียง ห้าแสนเก้าพัน บาทนะราคาหายไปถึง สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทเลยค่ะพี่ ดอกเบี้ยคันนี้เริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผ่อนเริ่มต้นเพียง แปดพันหกร้อย บาทต่อเดือนตลอดอายุสัญญา จัดไฟแนนซ์เต็มฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะผ่อน แปดพันหกร้อย ค่ะพี่ รายได้นะคะเกิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทขึ้นไปสามารถซื้อคนเดียวจบได้เลย ไม่ต้องกู้ร่วมไม่ต้องค้ำให้ยุ่งยากนะคะลูกค้าต่างจังหวัดก็ซื้อรถได้นะคะเพียงแค่โทรมาทักมาสอบถามรายละเอียดต่างๆทุกอย่างได้เลยด้านล่างใต้คลิปมีทั้งลิงก์ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรค่ะ คันนี้นะคะเพิ่งมาถึงที่เพชรยนต์เลยนะจ๊ะพี่จ๋าใครสนใจคันนี้รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะมาไวไปไวแน่นอนตอนนี้เป็นรถที่ต้องการของทางตลาดมากๆเลยพี่ ราคาหายไปจากป้ายแดงถึง สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทเลยนะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันที่ด้านหน้ากันก่อนดีกว่าค่ะพี่จ๋าสำหรับไฟหน้านะคะ ไฟหน้าแบบลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะพร้อมไฟ แอล อี ดี นะคะตัวเส้นโครเมียมไฟหน้าค่อนข้างสวยงามมากๆเลยนะไฟหน้าสภาพสวยๆอย่างนี้เลยค่ะพี่ไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินนะคะไม่มีรอยแตกรอยร้าวคราบเหลืองคราบหมองเลยนะคะตัวกระจังหน้าสีดำนะคะโลโก้โตโยต้า ถัดลงมาด้านล่างค่ะนะคะด้านล่างมีตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าสองตำแหน่งค่ะพี่นะคะมีตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าสองตำแหน่งนะแล้วก็ได้เป็นตัวกระจังหน้าสีดำนะลวดลายทันสมัยสวยงามมากๆป้ายทะเบียนนี้เลยค่ะพี่จ๋าเจ็ดกวเก้าสี่แปดหนึ่งกรุงเทพมหานครใครสนใจคันนี้นะคะทักมาได้เลยค่ะพี่แคปรูปภาพตัวรถทักหาน้องเอมมี่ได้เลยคันนี้ผ่อนเพียง แปดพันหกร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะฟรีดาวน์รับดอกเบี้ยเริ่มต้น สอง จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะมาเลยพี่คันนี้เข้ามาทั้งหมดสี่คันนะคะสีดำสีบรอนซ์สีขาวค่ะพี่คันนี้เป็นสีขาวมุกนะคะราคาตั้งขายที่เพชรยนต์แจ้งอีกครั้งหนึ่ง ห้าแสนเก้าพัน บาทค่ะ คันนี้นะคะได้เป็นล้อแม็กอลอยขอบสิบเจ็ดเดิมแท้โรงงานนะคะพร้อมยางปี สองพันยี่สิบสาม นะแม็กใหม่สภาพสวยงามมากๆเลยรอยเบียดฟุตบาทไม่มีนะคะแม็กเดิมๆแท้ๆโรงงานได้ยางปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม นิ่มๆใช้งานยาวๆเลยค่ะพี่ ตัวรถบอดี้เดิมแท้โรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะซุ้มล้อด้านในให้ดูหน่อยค่ะพี่จ๋านะรอยแต้มสีจากโรงงานร่องรอยคราบสนิมไม่มีนะคะซุ้มด้านในสวยงามรอยน็อตรอยเม็ดอาร์คคงสภาพเดิมจากศูนย์นะคะตัวรถบอดี้เดิมค่ะนะคะรับประกันเรื่องโครงสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเนาะ เหลี่ยมสันตัวรถนะคะพี่ไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะไม่เคยถอดทำสีสีไม่เพี้ยนแน่นอนคันนี้นะคะสำหรับ Toyota Ch-r คันนี้นะคะป้ายแดงราคาเฉียดล้านเลยนะพี่นะ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน มือสองเอมมี่ขายเพียง ห้าแสนเก้าพัน บาทค่ะถูกมากๆกระจกมองข้างนะคะสีขาวมุกสีเดียวกับทางตัวรถนะคะพร้อมกับลวดลายตกแต่งโครเมียมสวยงามแล้วก็มีตัวไฟเลี้ยวนะคะนี่เลยคันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด Entry นะคะ หลังคานะคะสีขาวมุกหลังคาสีสวยๆอย่างนี้เลยค่ะพี่นะไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มบนหลังคาแน่นอนสีไม่ถลอกไม่เคยพลิกคว่ำมานะนี่เลยมีครีบฉลามนะคะของเดิมๆแท้ๆอย่างนี้เลยค่ะพี่ตัวรถบอดี้เดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ กระจกทุกบานมีตาโตโยต้าทุกบานนะคะ ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วรอบคันค่ะพี่ฟิล์มประมาณ สี่สิบหกสิบ นะคะก็ค่อนข้าง ไพรเวท เลยสวยงาม ดูด้านในกันหน่อยค่ะนะคะสำหรับด้านในคันนี้คุมโทนดำนะคะทั้งหมดเลยพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะของเดิมแท้โรงงานพร้อมกับตัว นะคะ control เครื่องเสียงรับสายวางสายผ่านพวงมาลัยได้เลยค่ะพี่สวยงามแน่นอนนะเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทให้กับลูกค้า เอฟ ซี ท่านได้ดูกันก่อน นะคะ นี่เลยตัวเบาะค่ะนะคะเบาะเป็นเบาะหนังหุ้มด้วยผ้านะคะเบาะสภาพสวยงามมากๆนะคะเบาะไม่มีรอยแตกรอยขาดนะคะไม่มีรอยยับเลยสภาพคือสวยมากๆเลยคันนี้นะคะเครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่นหน้าจอทัชสกรีนจากทาง โตโยต้านะคะเชื่อมต่อ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ วิทยุบลูทูธได้หมดเลยจ้ะพี่นะคะตัวแอร์เป็นแอร์ระบบออโต้เรียบร้อยแล้วทันสมัยมากๆนะคะตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้เป็นเกียร์ถุงอย่างนี้เลยนะตัวเบรกมือไฟฟ้านะคะออโต้เบรกโฮมีให้เรียบร้อยแล้ว คันนี้นะคะพี่ดูเลขไมล์ซะก่อนนะไมล์คันนี้นะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสาม กิโลไมล์เดิมไมล์แท้ประวัติศูนย์แน่นอนจ้ะพี่ไม่มีการกอไม่มีการกลับเลยตัวรถรับประกันเรื่องโครงสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเนาะ นี่เลยนะคะ ไฟส่องหน้า ฝ้าเพดานด้านบนสีเทาเข้มสวยงามมากๆนะคะ เนาะพี่ใหม่มากๆเลยคันนี้นะ พี่ดูคอนโซลหน้าซะก่อน สภาพคือสวยมากๆเลย เดี๋ยวให้ดูตัวใบสคบค่ะนะคะ นี่เลยจ้ะพี่ Toyota Ch-r หนึ่งจุดแปด Entry ตัวรถปี สิบแปด นะคะ รถมือเดียวประวัติศูนย์นะ ไม่แสนสามราคา ห้าแสนเก้าพัน บาทค่ะ ป้ายแดงเปิดมา เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะ ลดไปถึง สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทเลยพี่ ประหยัดกว่ารถป้ายแดงไปถึง สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท พี่ดูตัวคอนอาตัว นะคะน็อตขอบประตูฟากข้างคนขับนะคะน็อตขอบประตูคนขับ นี่เลยนะน็อตไม่มีร่องรอยขยับเลยค่ะ ตัวรถบอดี้เดิมแท้โรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะ ตัวประตูแผงประตูนะคะตกแต่งด้วยวัสดุอย่างดีนะคะ กระจกปรับระบบออโต้สี่บานเลยนะพี่นะ ตัวกระจกมองข้างพับปรับเก็บระบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะ ตัวรถคันนี้นะคะพี่สามารถเอาเลขตัวรถเลขตัวถังตรวจสอบประวัติศูนย์เช็คศูนย์ได้เลยนะรับประกันเรื่องโครงสร้างเลยนะจ๊ะพี่ ตัวนะคะน็อตประตูเห็นไหมคะพี่น็อตไม่มีร่องรอยขยับเลยนะ ตัวรถบอดี้เดิมสภาพสวยแน่นอนนะคะพี่เข้ามาลองชมเข้ามาลองขับได้เลยที่เพชรยนต์นะคะเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมินบุรีกรุงเทพค่ะพี่ เปิดทำการทุกวันเลยนะจ๊ะไม่มีวันหยุดนะ เข้ามาหาเอมมี่ได้เลยนะคะมาหาเอมมี่ได้เลยนะ ประตูด้านหลังนะคะนี่เปิดอย่างนี้ปุ๊บ ด้านหลังนะคะเบาะด้านหลังสามารถพับได้นะเป็นรถสไตล์ crossover นะคะพี่นะนี่เลยบรรจุของสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะนะเบาะหลังพับได้อย่างนี้นะคะด้านหลังก็ทรงสปอร์ตเนาะ นั่งแล้วรู้สึกว่าเป็นรถสปอร์ตนะคะ สวยงามนะคะป้ายแดงคันนี้เกือบล้าน ประหยัดไปถึงเกือบห้าแสนเลย นี่พี่ดูตัวไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายมองไกลๆเนี่ยเหมือนโลอาเหมือนตัวแบรนด์ H เลยพี่นะแต่สวยงามนะคะพี่ดูตัวสปอยเลอร์ด้านหลังเดิมแท้โรงงานพร้อมไฟเบรกดวงที่สามค่ะ นะคะรถบอดี้เดิมสภาพสวยกิ๊บๆคันนี้นะคะรอเจ้าของอยู่นะไฟส่องทะเบียนนะคะกล้องมองท้ายกล้องมองหลังค่ะพี่ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้อีกสองตำแหน่งค่ะ ไฟทับทิมด้านหลังนะคะแล้วก็ตัวกันชนท้ายสีดำตัดกับตัวรถสีขาวมุกสวยงาม นะ Toyota Ch-r มาทั้งหมด สาม สี่ สี่คันนะคะตอนนี้ติดจองไปแล้วหนึ่งนะเพิ่งมาได้ประมาณวันเดียว พี่ดูตัวคอนอาโครงสร้างค่ะพี่น็อตประตูท้ายนะคะน็อตประตู ด้านหลังไม่มีร่องรอยขยับเลยตัวรถบอดี้เดิมแท้มากๆด้านหลังนะคะบรรจุของได้เยอะนะคะบรรจุของได้ค่อนข้างเยอะเลยพับเบาะได้นะขนของเยอะๆยาวๆใหญ่ๆได้หมดเลยคันนี้นะคะ ตัวอุปกรณ์ต่างๆทุกอย่างมีให้คุณลูกค้าครบหมดเลยนะคะออกศูนย์ยังไงวันนี้มีครบหมดเลยค่ะพี่ นะสวยงาม สำหรับคันนี้นะคะราคาตั้งขายที่เพชรยนต์ ห้าแสนเก้าพัน บาท นะคะ Toyota Ch-r หนึ่งจุดแปด Entry นะคะหนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้าเลยคันนี้นะเดินทางไกลๆต่างจังหวัด สบายๆตอบโจทย์แน่นอนนะคะ นี่ค่ะนะคะตัวรถสภาพสวยงามเบาะหน้าเบาะหลังคือใหม่กริบเลย ยางขอบนะคะยางปี สองพันยี่สิบสาม แม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะเส้นสันของตัวรถไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะคะพี่ดูตัวสภาพรถ ไมล์แสนสามเท่านั้นรถปีหนึ่งแปดค่ะพี่นะคะรถหกปีไมล์วิ่งแสนสามถือว่าใช้งานน้อยนะ นี่ค่ะ ฟรีดาวน์ได้ด้วยผ่อน แปดพันหกร้อย สำหรับ Toyota Ch-r หนึ่งจุดแปด Entry ตัวรถปีหนึ่งแปด นะ มีสีดำสีบอลสีขาวค่ะพี่สภาพสวยงามมากๆนะเดี๋ยวพาเอมี่เดี๋ยวเอมี่พาดูห้องเครื่องกันดีกว่าค่ะไป มาค่ะนะคะเอมี่พาดูห้องเครื่องยนต์กันดีกว่าค่ะพี่ค่ะคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี เครื่องยนต์เบนซินนะคะเครื่องยนต์ Toyota Dual วี วี ดี ไอ นะคะเครื่องยนต์ตัวนี้บอกเลยค่อนข้างทนทานมากๆนะคะแล้วก็แรงนะแรงม้าคันนี้นะไปถึงหนึ่งร้อยสี่สิบแรงม้าเลยพี่ นะคะสภาพเครื่องยนต์ใหม่เอี่ยมสวยงามไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไม่มีร่องรอยการถูกผ่าถูกแกะถูกเปลี่ยนห้องเครื่องมาแน่นอนเครื่องยนต์นิ่งๆสายพานนิ่งๆอย่างนี้เลยน้ำมันเครื่องของเหลวต่างๆทุกอย่างถ่ายรอบตามครบระยะแน่นอนนะคะพี่พี่ดูค่ะนะคะพี่ดูหัวน็อตห้องเครื่องแต่ละจุด นะเสียงพัดลมไม่ดังเลยพี่สบายๆนะคะได้คันนี้คุ้มค่ามากๆตัวมะนงมะน้ำต่างๆทุกอย่างนะคะรอยซีลทางมะพร้าวพวกนี้นะคะสภาพสวยมากๆเลยเดิมๆโรงงานพี่ดูคานซ้ายนะคะคานข้างนะพวกรอยเม็ดอาร์ครอยน็อตต่างๆทุกอย่างคงสภาพเดิมหมดเลยพี่ดูน็อตไฟหน้า นะคะ นี่ น็อตฝากระโปรงค่ะนะคะพี่เห็นไหมนะน็อตไม่มีร่องรอยขยับเลยคันนี้นะคะน็อตยึดฝากระโปรงด้านในคันนี้ไม่เคยผ่านการถอดทำสีไม่เคยผ่านการเปลี่ยนฝากระโปรงมานะคะตัวรถสภาพเดิม body เดิมตรวจสอบได้จริงๆค่ะพี่เพียงแค่เอาเลขตัวรถและตัวถังตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยนะคะนี่พี่ดูน็อตฝากระโปรงอีกฝั่งหนึ่ง นะคะ body เดิมๆค่ะนะคะพี่ดูเม็ดอาร์คเบ้าโช้ค เห็นไหมจ๊ะสภาพสวยๆกิ๊บๆเลยนะนี่ นะคะตัวรถแก้มด้านซ้ายนะคะเม็ดอาร์คสภาพสวยๆงามๆอย่างนี้เลย รับประกันเรื่องโครงสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะคะของเราอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำไม่มีแน่นอน ตัวฝากระโปรงค่ะนะคะสติ๊กเกอร์ตามมอกนะคะคำเตือนทางโรงงานข้อควรระวังต่างๆทุกอย่าง ยังมีให้คุณลูกค้าได้ดูได้ตรวจสอบกันครบอยู่ ฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอนว่าจะเป็นตัว เม็ดอาร์คนะคะรอยปั๊มน็อตพวกนี้นะคะเดิมๆโรงงานสภาพสวยๆอย่างนี้เลยนะซีลเดิมโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะพี่จิกเข้าไปเห็นเนื้ออย่างนี้นะคะแล้วคืนกลับมาคุณได้ฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอน ตัวฝากระโปรงนะคะเป็นจุดที่บอบบางที่สุดนะคะรถเกิดอุบัติเหตุไม่ว่าจะเป็นหนักหรือเบานะคะจุดที่อันตรายแล้วก็ต้องเปลี่ยนเนี่ยคือฝากระโปรงแน่นอนแต่คันนี้นะคะ ฝากระโปรงหน้าหลังแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนลูกค้าได้รถเดิมคันนี้นะคะเอาไปใช้งานกันค่ะพี่ผ่อนเพียง แปดพันหกร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้น ดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า ฟรีดาวน์รับไปเลยค่ะ คันนี้รอเจ้าของอยู่นะจ๊ะ สำหรับท่านใดนะคะชมคลิปนี้แล้วนะสนใจ Toyota Ch-r หนึ่งจุดแปด Entry ตัวรถปี สองพันสิบแปด รถมือเดียวประวัติศูนย์คันนี้ไม่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโล ราคาป้ายแดงคันนี้เปิดขายอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เพชรยนต์เรานำเสนอขายวันนี้เพียง ห้าแสนเก้าพัน บาท ประหยัดกว่ารถป้ายแดงไปถึง สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท ดอกเบี้ยคันนี้เริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ประวัติเครดิตดีปกติฟรีดาวน์ รายได้ขอ หมื่นเจ็ดพัน ถึง สองหมื่น ขึ้นไปค่ะพี่ ฟรีดาวน์ไปเลย ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องกู้ร่วมไม่ต้องค้ำให้ยุ่งยาก ลูกค้าต่างจังหวัดก็ซื้อได้ทุกจังหวัดเลยนะจ๊ะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่าน ทั่วประเทศทุกจังหวัดเลย ไม่ว่าจะเป็นเหนือใต้อีสานออกตกไปหมดค่ะพี่ เรามีศูนย์บริการไฟแนนซ์ครบ วงจรทั่วประเทศไทย ใครสนใจคันนี้เนี่ยฮะ โอนจองล็อกรถมาได้เลยค่ะพี่จ๋า ถ้ากลัวรถคันนี้หลุดนะ พี่มั่นใจที่เราได้เลย เราไม่มีการย้อมแมวขายคุณลูกค้าแน่นอนนะคะ สนใจคันนี้เนี่ยฮะติดต่อสอบถามมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก ค่ะพี่ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก นะคะ ด้านล่างใต้คลิป ทิ้งรายละเอียดตัวรถรายละเอียดต่างๆทุกอย่างให้ครบหมดพร้อมลิงก์ ไอ ดี ไลน์ กับเบอร์โทร แอดไลน์เป็นเพื่อนกันได้เลยค่ะพี่แค่คลิกนะคะขึ้น ไลน์ เอมมี่นะคะติดต่อทักมาขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อนทุกอย่างได้หมดเลยค่ะพี่ไม่ต้องเกรงใจนะคะหรือใครท่านใดสะดวกมาลองรถมาลองขับมายื่นจัดไฟแนนซ์ที่เพชรยนต์นะคะทักมาโทรมาได้เลยนะเอมมี่นะคะส่ง location ร้านให้นะ มาได้เลยค่ะพี่มาเจอกับเอมมี่นะคะบอกเลยว่าจบทุกคันดันทุกเคสแน่นอนประสบการณ์งานขายที่เพชรยนต์มายาวนานกว่า สี่ ปีค่ะพี่นะโอเค ก่อนจากกันวันนี้นะจ๊ะ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กด Subscribe นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้า เอมมี่นะคะ รีวิวอะไรให้กับ เอฟ ซี ให้ได้ดูกันนะคะ ติดตามชมด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าสำหรับวันนี้นะ เอมมี่ แล้ว Toyota Ch-r ขอตัวลาคุณลูกค้าไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ